ครับซึ่งทางหลวงพ่อก็ได้มอบให้กับทางโรงเรียนวัดจุกเฌอไปแล้วนะฮะจำนวนเงินนะฮะหกล้านหกแสนบาทนะครับก็ยังัขาดอีกหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับ
สวัสดีคร บพี่น้องมื้อนี้ลุงจักรพายาว
สำหรับการก่อสร้างอาคารเรียนหลังใหม่
สิพาพี่พาน้อง
แล้วก็เป็นทุนการศึกษานะให้กับหนูๆน้องๆนะ
มาทำบุญนะครับ ไหว้ท้าวเวสสุวรรณวัดจุกกระเชอนะครับวัดจุกเฌอ
ทางวัดจุกเฌอก็อนุโมทนาสาธุบุญทุกท่านนะครับ
ก็อยู่ที่แปดริ้วนะครับฉะเชิงเทรานะครับ เดี๋ยวไปไหว้ขอพรกันนะครับ
ส่วนท่านใดนะประสงค์ที่อยากจะถวายเครื่องสังฆทานนะครับท่านที่ไม่มีเครื่องสังฆทานมาไม่เป็นไรนะครับด้านบนศาลาของเราจะมีสังฆทานเวียนไว้ให้นะครับ
พี่น้อง นี่ อันนี้ก็เป็น ท้าวเวสสุวรรณร่ำรวยนะครับ พี่น้อง ตอนนี้ลุงจักรก็ได้ ไหว้บูชานะครับ ถวายน้ำแดงหมากพลูนะครับ แล้วก็มี ดอกไม้ครับพี่น้อง มีดอกไม้ธูปเทียน นี่ครับ ตอนนี้ก็ได้ถวายแล้วแล้วก็ได้ปักธูปเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวก็ไปผูกผูกผ้ากันนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ นี่ครับพี่น้อง ได้มาแล้วนะครับ
พ่อท่านจารย์อัคระให้ทุกเหรียญเลยนะครับ
ครับตอนนี้ก็ได้
ท่านใดที่ร่วมบุญห้าร้อยบาท
ผูกผ้าส
นะครับก็รับจากมือหลวงพ่อเลยนะครับ
ี สามสีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
สำหรับเหรียญไหว้ครูนะฮะรับจากมือหลวงพ่อเลยพร้อมกับ
เดี๋ยวเฮาก็สิ เข้ามา
รอยจานอัคระ
ไหว้ท่านท้าวเวสสุวรรณท่านท้าวร่ำรวยนะครับ
จากหลวงพ่อนะครับ
นี่ครับพี่น้อง ท่านพ่อเพิ่นเมตตา ก็มา ขอพรกันนะครับ สาธุ นี่ครับพี่น้อง หลังจากเข้าผูกผ้าสามสีแล้วนะครับ ก็สามารถเข้าไป จับหมองขอเท่าของท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับ เพื่อขอพรขอโชคลาภให้ประสบผลสำเร็จนะครับ ไปข้างในกันเลยนะครับ ท่านท้าวรุ่งเรือง นี่ครับ ท่านท้าวเวสสุวรรณท่านท้าวรุ่งเรือง ลูกมาขอพรเด้อสาธุ นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้ ลุงจักรก็ได้ไหว้ ท่านท้าวรุ่งเรืองนะครับ ท้าวเวสสุวรรณวัดจุกเฌอนะครับ สิมีสององค์นะครับ พี่น้อง พุ่นอยู่ทางพุ่นองค์หนึ่งนะครับ ทางพุ่นก็เป็นท่านท้าวร่ำรวยนะครับ นี่ครับ ก็ขอให้ประสบผลสำเร็จนะครับ ขอให้พี่น้อง ทุกท่านที่ได้รับชมคลิปนี้ มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะครับ มีโชคมีลาภ เฮงเฮงรวยรวย นำกันทุกๆคนเด้อครับ
จงนำไปท่องทำความดี มหาเสน่ห์มหานิยมเมตตาเป็นที่ ท้าวเวสสุวรรณ
ครับหลังจาก ไหว้ท้าวเวสสุวรรณแล้วครับ ขึ้นมารับพรนำหลวงพ่อนะครับ กับหลวงพ่อท่านผู้สร้าง ท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่ครับ
เชิญครับมาทางด้านนี้นะครับรับน้ำมนต์นะครับเชิญทางด้านนี้เลยครับ
ก็มารับศีลรับพรกันนะครับ
เดินมาครับมานั่งรอตรงนี้เลยครับ
ก็อนุโมทนาสาธุนำกันเด้อครับ
เรียนเชิญนะครับท่านใดที่ ให้หลวงพ่อพรมน้ำมนต์นะฮะขึ้นมาด้านบนศาลาหอฉันได้ในขณะ
นี่ครับพี่น้อง หลังจาก ทำบุญไหว้พระไหว้ ท้าวเวสสุวรรณเรียบร้อยแล้วก็มา ชมวิวริมน้ำนะครับ นี่ชมวิวริมแม่น้ำบางปะกงนะครับ สวยงามอีหลีครับพี่น้อง นี่ครับแม่น้ำบางปะกง มองนี่ก็เป็นริมน้ำวัดจุกเฌอจุกกระเชอเด้อพี่น้อง นี่ครับ สามารถชมวิวได้นะครับ สวยงาม ก็เป็นแม่น้ำบางปะกงนะครับ ปุ่นมีฝูงปลา แหวกว่ายให้เบิ่งน้ำครับพี่น้องมาให้อาหารปลา นะครับ ปลาหลายครับอยู่หน้าวัด นี่ครับเป็นแม่น้ำบางปะกงนะครับพี่น้อง บรรยากาศลมพัดเย็นสบายนะครับ มองนี้ก็เป็นเขตอภัยทานนะครับ คุณปลา ฝูงปลานะครับ ให้อาหารปลา ปลาหลายนะครับ ลมพัดเย็นสบายครับพี่น้อง ครับก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงจักพาย่าวก็ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้พี่น้องทุกท่านที่ได้รับชมคลิปนี้ จงมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองรวยเงินรวยทองนะครับ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จ สมดังความมุ่งมา่ปรารถนาขอให้ท่านท้าวเวสสุวรรณปกปักรักษาคุ้มครองนะครับ ให้รวยเงินรวยทองทุกๆคนเด้อครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง สวัสดีครับ